3 อาจเร็วกว่าที่คิด สายข่าวทหารเปิดภาพขบวนรถปริศนาเข้าชายแดนเช้าถึงมืดสะพัดฮุนเซนสายตรงขอพม่าช่วย ท่าทีของเขมรในขณะนี้ค่อนข้างจะมีพิรุธค่ะเร่งรีบขนส่งสิ่งของบางอย่างเข้าชายแดนแล้วยังเกณฑ์คนออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนในขณะที่ฮุนเซนเล็งจะคุยกับพม่าให้ช่วยรบ เชื่อว่าหลายๆคนหรืออาจจะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ารอบ 3 มาแน่นอนเนื่องจากฮุนเซนกำลังหัวร้อนสุดๆเพราะต้องเสียพื้นที่ที่ขโมยจากไทยมาได้หลายปีกลับคืนสู่ประเทศไทยเพราะการปะทะรอบที่ 2 ซึ่งส่งผลต่อคะแนนเสียงของตระกูลฮุนเป็นอย่างมากเพราะงั้นรอบ 3 ระวังจะมาอย่างที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวโดยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 69 ทางด้านของเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลซึ่งเป็นเพจที่เฝ้าติดตามและนำเสนอความเคลื่อนไหวของทหารในพื้นที่มาโดยตลอดมีการเปิดเผยภาพรถปริศนาจำนวนหลายคันขนบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเสริมกำลังในพื้นที่ชายแดนพร้อมทางประเด็นที่ฮุนเซนร้องขอให้พม่าเข้ามาช่วยเหลือมีรายละเอียดบอกว่ามาแล้วเขามาแล้วรอบ 3 อาจจะเร็วกว่าที่คิด ตรวจเจอล่าสุดการตรวจการเจอในแนวหน้ายามค่ำคืนจะรู้ว่าเขมรเอาสิ่งไหนเข้ามาเสริมบ้างฮุนเซนคงแค้นเต็มอกรอบนี้แพ้ย่อยยับแล้ววันนี้ก็หันไปจับมือกับพม่าหาเพื่อนพร้อมคุยโวกับกลาโหมพม่าว่าเขมรพร้อมยกระดับความแข็งแกร่งทางทหารกับพม่าเอากับมันฮุนเซนทำทุกอย่างเพื่อรักษาหน้ามาก็มานะเอาจริงๆรอบที่แล้วนี้อาวุธเขมรทันสมัยใหม่ๆมาเยอะนะหลายคนยังไม่รู้เช่นจรวดต่อต้านรถถังจากจีนที่ทุกคนตกใจ แต่จะตกใจกว่านั้นเมื่อรู้ว่ามันมีของดีขนาดนี้ทำไมมันไม่ใช้ตอบครับ มันใช้ไม่เป็นครับมันไม่ชำนาญพอขนาดปืนกลรุ่นใหม่ทหารเขมรบางหน่วยรบยังใช้ไม่เป็นเลยสรุปมันโง่ครับซึ่งก็น่าสนใจค่ะว่าต่อมาในวันที่ 4 มกราคม 69 ทางด้านของจ่าไอทัพฟ้าอดีตนายทหารอากาศชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์คลิปความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนซึ่งคลิปดังกล่าวก็น่าจะมาจากทหารในพื้นที่โดยมีรถหลายคันเร่งมารับคนออกจากพื้นที่อย่างผิดปกติเชื่อว่าเตรียมตัวปะทะอาจจะเป็นไปได้ซึ่งทางด้านของจ่าไอก็โพสต์คลิปเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นอีกส่วนหนึ่งยังเป็นความลับทางการทหารจึงไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้
มีรถมารับ 4 คัน คันขาวรถพยาบาล รถกระบะรถกระบะ เหมือนชาวบ้านออกว่ะพี่ เหรอ เนาะ
ทั้งปืนทั้งอะไรขึ้นเต็มเลย RPG
ย้ายฐานหรือเปล่า ใช่มันรีบไงมันรีบผิดปกติ ผิดปกติมากดูมันรีบ มีปืนมี RPG มีทุกอย่าง อาวุธนะครับกำลังขนขึ้นรถ อ่ะ